ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา ห้องข้างๆ
ใช่ครับห้องข้าง
เป็นประสบการณ์ตรงเลย
ๆเป็นประสบการณ์ตรงฮะพี่เป้ครับ
เออ
เพราะว่าเอ่อต้องย้อนกลับไปตอนที่ผมเล่าเรื่องที่จังหวัดน่านนะครับ
ครับ
ที่ไปเจอกับอ่าพี่ผู้หญิงคนหนึ่งที่
ขายของอาอยู่ข้างทาง
เปิดร้านอยู่ข้างทางขายของจำได้ไหมฮะนั่นแหละครับก็ครั้งนั้นเนี่ยนะครับผมก็กลับมาจากจังหวัดน่านเพื่อที่จะมาเปลี่ยนเอกสารนะเพื่อที่เราจะไปที่จังหวัดต่อไปนั่นก็คือทางภาคอีสาน
จำได้ครับ ครับ
นะฮะจังหวัดที่ผมไปเนี่ยนะครับเป็นจังหวัดเล็กๆที่เป็นทางผ่านที่จะเข้าไปต่อที่จังหวัดอุดรฮะ
ครับ
นะครับซึ่งผมก็เดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่เลยนะฮะก็ไปถึงที่จังหวัดนี้เนี่ยนะฮะก็ประมาณสักอ่าหกโมงเกือบเกือบจะทุ่มหนึ่งละ
ครับ
นะฮะด้วยการที่ว่าเราเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยแล้วไม่มีโรงแรมที่เราเคยพักเลย
อืม
นะครับเพราะว่าเป็นจังหวัดอ่าที่เราเคยมาเป็นครั้งแรกด้วยเนี่ยนะครับผมก็อ่าจอดแวะที่ปั๊มนะครับเราก็
ครับ
search หาโรงแรมที่ที่เราคิดว่ามันมันพอดีกับอ่าค่าที่ทางบริษัทให้เราพักกันนะครับก็คือให้
เออ
budget มาจำนวนหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ search หาหาหาไปครับก็ไปเจออยู่อ่าโรงแรมหนึ่งฮะซึ่งเป็นโรงแรมที่ราคาเนี่ยนะครับพอดีกับ budget ที่ทางตัวบริษัทให้เราไป
อืม
คราวนี้เนี่ยแต่ว่าโรงแรมที่ผมจะไปเนี่ยนะครับมันเป็นโรงแรมที่มีบ่อตกปลาฮะ
อืม ครับ
มีบ่อตกปลาอยู่อยู่ตรงกลางแล้วก็มีบ้านที่เป็นออกออกออกจะเหมือนบ้านนอกดาวน์ครับ
อา ๆ
นะครับล้อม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 บ่อตกปลานี้อยู่นะฮะ
ครับ
พี่เป้เขาจะนึกภาพออกเนาะ
นึกออกครับระราคาประมาณสักเท่าไรคุณ
คราวนี้เนี่ย
คุณอ้น
อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย บาท
ต่อคืน
ต่อคืนครับต่อคืน สี่ถึงห้าร้อย บาทเมื่อคืนนี้
อืมไม่แพงเลย
นะครับอ่าไม่แพงมากครับเพราะว่าอ่าเราดูจากเอ่อตัวโรงแรมอื่นแล้วเนี่ยนะครับเจ็ดร้อย แปดร้อยพร้อมอาหารเช้าอะไรบ้างแต่อันเนี้ยพร้อมอาหารเช้าอยู่ที่ สี่ถึงห้าร้อย บาท
เออ
นะครับผมก็เลยเลือกที่จะตั้งเป้าไปที่โรงแรมนี้เลย
ๆครับ ครับ
คราวนี้เนี่ยนะฮะ ระหว่างทางที่ผมไปเนี่ยนะครับผมก็ปักหมุดไว้แล้วก็ใช้ จี พี เอส เนี่ยนะฮะเป็นคนเป็นตัวนำทาง
อืม ครับ
ระหว่างทางที่ผมไปเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะเปลี่ยวเพราะว่าการที่จะเปิดอ่ารีสอร์ทลักษณะที่เป็นบ่อตกปลาด้วยเนี่ยนะครับมันจะต้องอยู่นอกตัวอำเภอ
ครับ อืม
นะครับคราวนี้เนี่ยเส้นทางที่ผมไปเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยวแล้วก็ไม่ค่อยมีร้านค้าสักเท่าไหร่ผมก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเจอร้านค้าเนี่ยนะครับผมก็จะซื้อของซื้อเครื่องดื่มซื้ออาหารเข้าไปไปพร้อมทีเดียวเลย
อืม
คราวนี้เนี่ยนะครับขับไปได้สักระยะหนึ่งใกล้จะถึงโรงแรมแล้วนะครับก็จะมีเป็นร้านค้าของชำนะครับตามชนบทเนี่ยนะครับเปิดอยู่นะครับผมก็เลยจอดนะครับแล้วก็แวะเข้าไปซื้อเครื่องดื่มน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยฮะตามภาษานะครับกะว่าถ้าสมมติว่าคราวนี้เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องออกมาละ
อืม ครับ เออ
นะครับคราวนี้เนี่ยผมระหว่างที่ผมซื้อซื้อซื้ออยู่เนี่ยผมก็คุยกับป้าเขา
อืม
นะครับจะเป็นลุงกับป้าสองคนผมเนี่ยนะครับขายของอยู่ก็เลยคุยกับป้าเขาก่อนถามว่าป้าครับโรงแรมเนี่ยเนี่ยนะครับที่ผมจะไปเนี่ยอยู่เข้าไปในซอยนี้ไหมคราวนี้เนี่ยแกก็หันไปถามคุณลุงนะฮะว่าพ่อมึงโรงแรมชื่อนี้นะครับอยู่ตรงนี้คราวนี้เนี่ยลุงแกก็กำลังทำอะไรอยู่สักแป๊บนึงพอได้ยินชื่อโรงแรมปุ๊บแกหันมา
ครับ อืม
มันยังเปิดอยู่เหรอ
เออ
มันยังเปิดอยู่เหรออ๋ออันนี้ผมไม่รู้ครับพอดีว่าผมก็มาจากต่างจังหวัดเหมือนกันพอดีผมจะเข้าไปพักที่โรงแรมเนี่ย
ครับ
มันยังเปิดอยู่เหรออันนี้พูดเป็นออกแนวภาษาอีสานนะครับ
เออ
ผมก็ฟังดูประมาณว่าแกบอกว่ามันยังเปิดอยู่เหรอมันปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วมันกลับมาเปิดอีกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมก็บอกอ๋อยังเปิดอยู่นะครับเพราะว่าอ่าต้องย้อนกลับไปตอนที่ผมก่อนที่จะก่อนที่จะเดินทางมาที่โรงแรมเนี่ยนะผมโทรเข้าไปจองละนะครับมีเป็นน้องผู้ชายเนี่ยนะฮะแกรับสายแล้วแกบอกว่าห้องอ่ะไม่เต็มมันยังว่างอยู่นะครับผมก็เลยจองไว้แล้วก็มานี่แหละฮะคุณลุง
อืม
แกบอกอ๋อยังเปิดอยู่เหรออ๋อยังเปิดอยู่ก็แสดงน่าจะยังยังยังไม่เจ๊งยังไม่อะไรแกก็หัวเราะของแกไปอ่ะนะฮะ
<chuckles> ครับ ๆ เออ
ผมก็ซื้อของอะไรเรียบร้อยก็ขึ้นมาที่รถคราวนี้เนี่ยตัวโรงแรมเนี้ยเนี่ยนะฮะมันจะต้องผ่านไปทางไปทางวัด
ครับ
นะครับ
อืม
วัดตามภาคอีสานเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเหมือนกันหรือเปล่าแต่วัดที่ผมเจอเนี่ยนะครับเป็นวัดที่ไม่มีรั้วแต่ใช้รั้วเป็น ที่เก็บอัฐิอะฮะ
อ๋อ
เรียงรายกันรอบวัดเลยฮะ ซึ่งมันมันจะทำใจยากมากถ้าเราจะต้องขับผ่านไปนะครับผมก็ตั้ง
เป็นเจ เป็นเจดีย์หรือว่าเป็นกำแพงครับ
เป็นโกศกระดูกอะฮะ
อ๋อ เป็นโขด เป็นเจดีย์
ซ้อนกันประมาณสามชั้นถึงสี่ชั้นกว่าจะถึงข้างในวัดแล้วสุดทางเลยฮะ
โอ้โฮ เออ เออ เออ
ยาวประมาณเกือบร้อยกว่าเมตรนะครับซึ่งข้างๆเลยอ่ะเฉียดกระจกเราเลยคือเป็นคุณลุงคุณป้าก็คือเป็นโกศกระดูกบรรพบุรุษทั้งนั้นเลยฮะ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ดินเนี่ยนะครับเป็นดินเป็นถนนดินแดงสมัยแบบ ถ้าย้อนกลับไปคือเป็นฝุ่นดินลูกรังเลยอะครับเหมือนในอดีตแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับเขายังไม่ทำทางเลยนะครับยังเป็นดินแดงอยู่นะครับผมก็เลยขับเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะจนไปถึงรีสอร์ทตรงนี้นะครับที่ที่ผมจะต้องไปพัก
อืม
คราวนี้เนี่ยนะครับประตูของรีสอร์ทเนี่ย มันปิดแต่ว่าเปิดไฟข้างในก็เปิดไฟผมก็เลยไปกดออด
ครับ
นะครับมีน้องผู้ชายคนหนึ่งน่าจะเป็นน้องผู้ชายคนที่รับโทรศัพท์ผมนี่แหละ นะครับแกก็วิ่งมาเลยฮะวิ่งมาจากตัวตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งเป็นเอ่อน่าจะเป็นที่พักของแกนะครับ
อืม
อ่าวิ่งมา แล้วแกก็มาเปิดให้อ๋อพี่มาแล้วเหรอครับที่โทรมาเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมผมบอกว่าใช่ฮะที่โทรมาว่าอ๋อพอดีผมอ่าล็อกประตูไว้เพราะว่ามันยังไม่มีใครมาก็เลยล็อกประตูไว้ก่อนนะครับ
ครับ
แกก็มาไขกุญแจอะไรเรียบร้อยเลยนะครับเราก็เปิดอ่าประตูให้ผม ขับรถเข้าไป
อืม
ตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ไปจอดรถอยู่หน้า ตู้คอนเทนเนอร์ นะครับซึ่งน่าจะเป็นออฟฟิศของเขาอะนะครับ
ครับ อืม
ก็ เอากุญแจให้ ผมก็จ่ายมัดจำเขียนตัวเช็คอินอะไรปกติ นี่เขาบอกว่าเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยจะมีอาหารเช้าพี่ก็ มารอตรงนี้นะครับ นะฮะมารอตรงศาลาตรงนี้เดี๋ยวผมจะมีอาหารเช้ามาให้อะไรอย่างนี้
ครับ
นะครับผมก็บอกว่าโอเคแล้วก็ ที่โรงแรมนี่ มีกี่ห้องครับวันนี้อ๋อมีพี่อยู่ห้องเดียว นะครับแต่ไม่เป็นไรพี่สบายๆเลยครับ ตามสบายเลย ผมก็เลยบอกว่าพี่มีคันเบ็ดให้เช่าบ้างไหมเผื่อผมกลางคืนจะตกปลา
อืมๆ เออ เปลี่ยนบรรยากาศเออ
โอ้ไม่มีเลยครับพอดี อ่าเปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างนี้เผื่อนั่งชิวๆเราก็คืนนั้นเป็นคืนพระจันทร์แบบเต็มดวงนิดหน่อยไงฮะมันจะไม่ค่อยมืด
ครับ ครับ
ก็เลยบอกให้ทางโรงแรมมีอ่าเบ็ดตกปลาไหมเขาบอกว่าไม่มีเลยครับผมไม่ได้เตรียมมาเลยปกติก็จะมีนี่แหละแต่พอดีว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีแขก ก็เลยไม่เตรียม
ครับ
ก็เอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมนั่งดูวิว ตรงระเบียงห้องก็ได้ นะฮะผมก็เอารถไปจอด ห้องที่ผมได้พักในคืนนั้นเนี่ยนะครับเป็นห้องเบอร์สาม ลักษณะของตัวรีสอร์ทเนี่ยนะครับจะเป็นบ้านน็อกดาวน์
อืม
นะครับบ่อจะเป็นบ่อรูปอ่าวงรีนะครับ ไม่ได้เกาะกลมออกจากแนวยาวๆหน่อยก็จะเป็นบ้านน็อกดาวน์ ล้อมเลยแล้วก็จะมีถนนไปแต่ละหลังแต่ละหลังนะครับ
ครับ
เหมือนกันหมด คราวนี้เนี่ย นะครับไอ้จังหวะที่ ที่ผมไป เปิดประตูห้องเนี่ยนะครับผมก็สังเกตนะครับห้องข้างซ้ายข้างขวาผมเนี่ยมันไม่มีคนพัก
อืม
ไม่มีใครพักเลย
ครับ
นะฮะผมก็โอโอเคก็อาจจะวิววิวหน่อยเพราะว่าเราอยู่คนเดียวทั้งรีสอร์ทนะฮะ
อืม
ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสักไม่ดึกมากฮะสองทุ่มนิดๆนะครับสองทุ่มนิดๆผมก็เอากระเป๋าเสื้อผ้าออกจากท้ายรถแล้วก็ขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เอาน้ำแข็งใส่ตู้อะไรเงี้ยกะแบบอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จก็จะมานั่งดื่มนั่งอะไรกันตรงระเบียง
ครับ ครับ
นะครับแต่อาบน้ำเสร็จมันเกิดอาการง่วงนอนนิดหน่อยฮะ
อืม
ผมก็เลยเอ่อขึ้นที่นอนเล่นมือถือนิดนึงแล้วก็เผลอหลับ
ครับ
ไอ้จังหวะที่ผมเผลอหลับเนี่ยนะครับมันมีเสียงเหมือนแบบจอกแจกโวยวายอยู่ข้างห้อง
เออ
เหมือนมีแขกมาพักนะครับเป็นเสียงแบบเหมือนมีคนมาเปิดห้องแล้วก็ลากของลากกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ผมเลยไม่ได้เอะใจอะไรแต่ตื่นขึ้นมาเลยแล้วนะฮะตื่นขึ้นมาละก็เลยเปิดตู้เย็นนะครับเพื่อที่จะแบบเอาเครื่องดื่มออกมาดื่มก็ล้างหน้าล้างตาครับแล้วก็ลากเก้าอี้ลากโต๊ะนะครับเป็นโต๊ะสั้นๆกับเก้าอี้แบบสั้นๆไม่ไม่สูงมากลากไปตรงระเบียงนะครับเราก็ตั้งโต๊ะกะเราจะนั่งดูวิวอะไรกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ยนะฮะระหว่างนั้นเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่าข้างห้องเนี่ยเขามาตอนไหนนะครับ
อืม
เป็นผู้ชายอ่ะเป็นผู้ชายทุ้มท้วมนิดนึงฮะ
ครับ
เป็นผู้ชายทุ้มท้วมนิดหนึ่งถอดเสื้อนะครับพันหน้าขวาบ่อนะครับเราก็มีเบ็ดตกปลา
อืม
นะครับที่ผมเห็นนะครับเพราะว่ามันมันไม่ได้มืดมากนะครับผมก็เลยมันไม่มีแพชั่นแค่ระหว่างห้องนะตรงระเบียงด้านหลัง
ครับ
นะครับผมก็เลยชะโงกไปแล้วก็ถามพี่ครับตกปลาได้ปลายังครับ
เออ
ก็ประมาณอารมณ์ประมาณนี้นะครับแกก็หันหันหัวมานะครับแล้วแกก็ไม่ได้ยิ้มอะไรนะครับแล้วแกก็หันกลับไปแต่ว่าแกถือบุหรี่สูบอยู่ตัวนึง
อืม
นะครับแต่บุหรี่มันไม่สังเกตได้การสูบบุหรี่เนี่ยบุหรี่มันจะต้องติดใช่ไหมฮะ
ต้องมีไฟแดงๆเออ
ต้องมีไฟแดงๆเพราะว่าในในความมืดเนี่ยแสงบุหรี่มันต้องออกแน่นอนเป็นหัวแดงๆ
ครับ
แต่อันเนี้ยไม่มี
อืม
ก็เลยว่าสงสัยคิดว่าแกยังไม่ได้จุดอันนี้ผมผมสังเกตมานะฮะคราวนี้เนี่ยผมก็นั่งอยู่ไปสักแป๊บหนึ่งนะฮะไม่ได้ทันสังเกตว่าแกหายไปตอนไหน
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าเรามองไปเนี่ยแกไม่อยู่ตรงนั้นละ
ครับ
นะครับคันเบ็ดก็ไม่มี นะฮะก็คิดว่าแกคงจะแบบเก็บคันเบ็ดแล้วก็เข้าไปในห้องเพราะว่าเราก็มัวแต่ยุ่งกับอ่าพิมพ์เล่นอะไรกันในมือถือ
อืม
แล้วก็อ่ากินดื่มอะไรกันเงี้ยฮะก็เลยแบบไม่ได้สนใจแกนะฮะสักแป๊บนึงเนี่ยนะครับผมก็เห็นว่ามันดึกละก็เลยเดินเข้าไปในห้องนะครับเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้วางไว้ตรงอ่าระเบียงให้ดีนะครับแล้วก็เดินเข้าไปคราวนี้เนี่ยจังหวะที่ผมปิดผ้าม่านเนี่ยผมได้ยินเสียงปุ้ม
ครับ อืม
ใหญ่ๆเลยฮะเหมือนแบบเราเราอยู่ใกล้บ่อปลาด้วยนะครับคงจะเป็นป่าคงจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับปุ้มใหญ่ๆเลยผมก็เลยเปิดผ้าม่าน
ครับ อืม
ผมเห็นพี่แกนะฮะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะพี่
เออ
พอดีผมอยู่นอกบ้านผมเห็นพี่แกเนี่ยนะครับเล่นน้ำอยู่ในบ่อ
เฮ้ย ไม่ได้ตกปลา แต่เล่นน้ำ
เล่นน้ำอยู่ในบ่อน้ำฮะ
เออ ๆ
นะครับเล่นน้ำอยู่ในบ่อน้ำผมก็เลยเฮ้ย
อืม
แกกระโดดลงไปเล่นน้ำแล้วมันแกไม่กลัวอะไรอย่างนี้หรอผมก็เลยแบบปิดผ้าม่านนะครับแล้วก็เดินขึ้นไปเข้าไปในห้อง
เออ
นะครับก็ว่าจะไปนอนนี่แหละฮะจังหวะที่ผมล้มตัวลงจะนอนเนี่ยนะฮะ
ครับ
จังหวะนั้นเนี่ยแกปีนขึ้นมาจากน้ำ
อืม
ผมผมคิดเองนะครับเพราะว่าผมได้ยินแต่เสียงแกปีนขึ้นมาจากน้ำฮะ
ครับ
แกกระโดดขึ้นมาที่ระเบียงห้องผมตุ๊บ
อุ๊ย
ตุ๊บเงี้ยนะครับ
เออ ๆ ๆ
แล้วก็ใช้มือเนี่ยนะครับป้องใช้มือเนี่ยนะครับป้องหน้ากับกับกระจกนะฮะผมก็เฮ้ยแกจะเข้ามาทำอะไรตรงนี้หรือเปล่า
เออ
พอดีว่าผมอ่ะไม่ได้ล็อกกระจกที่ที่มันเป็นปิดระหว่างระเบียงกับห้องนอนนะฮะ
ครับ
ผมก็ใจเสียใจสั่นเลยผมคิดว่าถ้าแกเข้ามาแกจะทำอะไรหรือเปล่า
เออ เออ
แกก็ไม่ได้เปื้อนอะไรนะฮะแล้วแกก็กระโดดข้ามไปที่ฝั่งแก
อืม
นะฮะคราวนี้เนี่ยไอ้จังหวะที่แกกระโดดข้ามไปเนี่ยผมก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็ไปปิดกระจก
ครับ
ไอ้จังหวะที่ผมไปปิดกระจกเนี่ยผมได้ยินเสียงข้างห้องเขากรีดร้องอะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นคนอารมณ์คนทะเลาะกันผมก็กลัวด้วยความที่ผมกลัวเนี่ยผมก็เลยโทรไปที่อ่าเบอร์โรงแรมที่ผมเคยโทรมาจองห้อง
อืม เออ
โทรไปย้ำเลยครับผมโทรไปทีๆเลยแล้วเสียงนั้นมันก็ไม่ได้หายไปนะครับก็เป็นเสียงแบบอย่างนั้นอย่างนี้แบบเป็นเสียงเหมือนคนทะเลาะกันแต่เป็นภาษาอีสาน
ครับ อืม
นะครับผมก็เลย คิดในใจว่าถ้าไม่รับเนี่ยผมจะโทรหนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม อืม
ทันใดนั้นจังหวะนั้นน่ะไอ้น้องผู้ชายคนนั้นน่ะมันรับ
ครับ
แล้วมันก็ถามผมว่าฮัลโหลครับอ่าพี่มีอะไรหรือเปล่าครับ
อา
ผมก็ถามว่าน้องห้องข้างๆเขาทะเลาะกันแล้วเขาปีนห้องมาจะเข้าห้องพี่
อืม
ยังไงน้องต้องมาเลยนะครับผมไอ้จังหวะที่ผมคุยกับน้องเขาเนี่ยผมก็ไปเลื่อนผ้าม่านตรงหน้าห้องเพื่อไปดูตู้คอนเทนเนอร์ว่าไฟมันเปิดไหมไฟปิด
ครับ
แล้วก็ประตูด้านหน้าเนี่ยนะครับมันล็อก
อืม
ล็อกโดยโซ่นะครับเพราะว่าจากประตูรั้วเนี่ยกับห้องผมมันไม่ไกลกันมาก
อา
นะครับผมก็ว่าอ้าวน้องไม่อยู่ที่นี่หรออ๋อผมไม่อยู่ครับพี่ผมออกมาแล้วอ้าวแล้วพี่อยู่กับใครอ่ะก็พี่ก็อยู่คนเดียวเลยครับทั้งรีสอร์ทมีพี่คนเดียว
เฮ้ย เออ เออเออ
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยนะครับผมใจเนี่ยผมตกไปที่ตะตุ่ม
ครับ
พี่รู้สึกรู้สึกคนที่มันกำลังดาวเนี่ย
อืมรู้ๆเออ
คนที่มันกำลังมีฝันว่าเออโทรศัพท์แล้วไอ้น้องคนเนี้ยมันรับมันมาอยู่ไม่ไกลเราแน่นอน
ครับ
ดันมาบอกเราว่ามันไม่ได้อยู่ในรีสอร์ทและเราอยู่คนเดียวแล้วไอ้ข้างห้อง
อุ๊ย ใน resort
ไม่เป็นใครก็ไม่รู้
โอ้โฮ เออ
คนหรือเปล่าคุณแล้วมันดันมาบอกเราว่าพี่อยู่คนเดียวทั้งรีสอร์ท
ครับ
จังหวะนั้นไอ้เสียงทั้งหมดเลยนะครับมันเงียบเลยฮะ
เออ
มันเงียบแบบเงียบหูดับอ่ะเคยยินเลยครับคำว่าเงียบหูดับมันเงียบแล้วหูดับไปเลย
เออ ครับ
ผมบอกรีบมาเลยมึงรีบมาเลยมึงทิ้งกูอยู่คนเดียวผมก็บอกมันอย่างเงี้ยมึงมาเลยมึงมาเลยกูจะไม่อยู่แล้ว
เออ มึง เออ
สักแป๊บหนึ่งได้รถได้ยินเสียงรถเป็นรถยามาฮ่าเมดตัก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 เนี่ยฮะ
คครับ อืม
มันได้ยินเสียงมาไกลมากได้ยินเสียงมันขับมาเนี่ยครับน้องคนนี้มันขับมาเสร็จมันมันก็มาไขประตูที่ครับเราได้ยินเสียงโซ่ปั๊บเราดีใจเลยถ้าสมมติมันเปิดเข้ามาหน้าห้องนี้ผมวิ่งเลย
เออ
พอมันเปิดเข้ามาได้มันกำลังสตาร์ทรถใหม่เพื่อจะขับเข้ามาผมเปิดประตูผลักแล้วพุ่งออกไปฮะ
ครับ
คือมันเหมือนทุกอย่างในโลกนี้มันหลุดออกจากเราแล้วเหมือนเราออกคุกได้อะครับ
อืม
ผมก็วิ่งไปหามันว่าตะโกนสุดเสียงนะฮะตะโกนสุดเสียงช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันก็ถามผมว่าพี่เป็นอะไรผมก็พูดไม่เป็นคำผมว่าพี่อยู่กับใครพี่อยู่กับใครพี่ไม่ได้อยู่กับใครพี่อยู่คนเดียวทั้งรีสอร์ทมีพี่คนเดียว้
โอ ไอ้เนี่ยแหละ ไอ้คำเนี้ยแหละน่ากลัว
นั่นแหละครับมันก็พาผมไปครับประคองผมไปนั่งตรงที่ตู้คอนเทนเนอร์เสร็จมันก็เปิดเปิดไฟตรงศาลากินข้าวนะครับแล้วก็เปิดเอ่อเปิดไฟตรงตู้คอนเทนเนอร์ของมันนะครับแล้วก็พาผมไปนั่งผมก็บอกผมไม่อยู่ผมจะไปไปส่งพี่เอากุญแจรถในห้องหน่อยแล้วพี่จะสตาร์ทรถไปแล้วโอ้พี่ยังไม่ได้ครับตอนนี้มันกลางคืนอยู่อันตรายครับพี่นี่มันเพิ่งจะไม่กี่ทุ่มเองจะกำลังจะเที่ยงคืนผมก็บอกแค่เพิ่งจะเที่ยงคืนเอาใช่พี่เพิ่งจะเที่ยงคืนผมคิดว่าเวลามันน่าจะสามสี่ทุ่มเองตอนที่ผมเจอ
เออ อืม อืม ครับ
มันน่าจะบวกเวลาที่ผมเผลอหลับเผลออะไรไปอะฮะ
อา
คราวนี้เนี่ยผมก็บอกว่าถ้าสมมติว่าเอ่อใจผมอยู่ต่อผมไม่อยู่แล้วมันก็เลยอยู่เป็นเพื่อนผม นะครับ มันก็บอกว่ามันก็เพิ่งมาทำงานเหมือนกัน
ครับ
มันก็ไม่รู้เหมือนกันฮะว่ามันเจออะไร ผมเจออะไร มันเจออะไร มันก็ไม่รู้เหมือนกัน มันก็เพิ่งมาทำงานได้ไม่ถึงเดือน
ครับ
เพราะว่ามันก็ถูกจ้างเข้ามา เพราะว่าก่อนนั้นนั้นนะรีสอร์ทตรงเนี้ยมันปิด ผมก็อยู่กับไอ้น้องคนเนี้ยครับ ยันหกโมงเช้า
อืม
นะครับ ผมพอเห็นแสงอาทิตย์ลำไรไหลปุ๊บเดี๋ยวผมก็นั่งคุยกินกาแฟกินอะไรกับมันเนี่ยครับมันก็มีแต่กาแฟ ซึ่งตอนนั้นใจเราอยากจะกินอะไรให้มันเมาแล้วให้มันแบบ ให้มันลืมเรื่องที่เกิดขึ้นใช่ฮะ
หลับไป เออ
แต่มันก็มีแต่กาแฟ ผมก็กินแต่กาแฟนั่นแหละครับ กินจนแบบเอาให้แข็งตาแข็งอะไรไปเนี่ย
<chuckles>
ก็นั่งคุยกับมันอยู่งั้นนะฮะ นั่งคุยกับมันเอาเหตุการณ์นั้นฟังซ้ำๆเล่ามันซ้ำๆมันก็ครับพี่ครับพี่ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับพี่อยู่งั้นนะฮะ
อืม
จนมันเช้าอะฮะเสียงไก่ขันเสียงอะไรผมก็เลยบอกว่าผมผมจะไปแล้วนะไปส่งผมที่ห้องหน่อยนะครับ มันก็เดินไปส่งผมหยิบกุญแจนะครับ ผมออกจากโรงแรมเนี่ยนะฮะผมจำได้เลยผมออกโรงแรมในชุดนอน
ครับ
นะครับ ผมกะว่าผมจะไปอ่าตามอ่าปั๊มนะครับ แล้วก็ปั๊มไหนที่เขามีห้องน้ำที่อาบน้ำได้อะไรเงี้ย ผมก็จะแบบอาบน้ำแล้วก็จะเปลี่ยนชุดแล้วก็จะไปต่อที่อุดรเนี่ยนะฮะ
อืม ๆ
ผมว่าผมต้องไปไปทำงานที่อ่าอุดรเนี่ยเช้าเลยแปดโมงครึ่งเนี่ยผมต้องเข้าศาลละ
ครับ
นะครับเพื่อที่จะไปเอาเอกสารเอาอะไรงานไปส่งเนี่ยนะฮะตอนนั้นประมาณสักหกโมงกว่าๆผมออกมาเจอเจอปั๊มผมก็อาบน้ำแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นแต่ปั๊มทางภาคอีสานดีนะครับเขาจะเป็นปั๊มที่สำหรับรถที่เดินทางรถสิบล้อรถขนอ้อยอะไรเงี้ยเขาจะมีห้องน้ำให้
อืม
ผมจำได้ผมเข้าห้องห้องน้ำคาเทคนะฮะแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ผมก็ไปไปรอที่หน้าศาลนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะรอเขาศาลเปิดแล้วเขาจะส่งเอกสาร ขนาดผมยืนรอเนี่ย ผมรออยู่ในรถ ผมยังรอในรถไม่ได้นะครับผมยังต้องออกมานั่งข้างนอกใจมันสั่น
อืม
ใจมันสั่นไม่หายเลย
ใช่ เออ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนอ่ะนะฮะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่ใจมันสั่นอ่ะเพราะว่ากาแฟด้วยเราก็อัดไปเยอะเหมือนกัน
อืม ครับ
ไม่ให้หลับไม่ให้ง่วงอ่ะนะฮะก็ก็เรื่องก็มีอยู่ประมาณนี้ครับพี่เป้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ คือเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่า ไอ้ห้องข้าง ๆ มันเกิดอะไรขึ้น หรือเป็นใคร
ไม่รู้ครับ
น้องเขาน้องเขาก็เพิ่งมาทำงานเหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า เพิ่งมาทำงานฮะเพราะว่าแต่ก่อนรีสอร์ทมันปิด
เออ เฮ้ย ไอ้คำเนี้ยเนี่ย ซึ่งเราเห็นเขามาตลอดอะว่า เขายังมีการแบบทักทายกันเรื่อง การตกปลา แล้วอยู่
อ่า
ๆ แกก็ลงไปเล่นน้ำ
ใช่
อันเนี้ย
ครับ
อันเนี้ยเริ่มแปลกแล้วนะ
ครับ
เออ บรรยากาศมันไม่สมควรที่จะลงไปเล่นน้ำในตอนกลางค่ำกลางคืนแบบเนี้ย ถ้ามันเป็นสระว่ายน้ำยังพอว่า
ใช่ฮะ ครับ
เออ อันนี้เป็นบ่อปลานะ
อืม
เออ ล
ใช่ฮะเป็นบ่อตกปลาครับ
แล้ว แล้วอยู่ ๆ แกก็ขึ้นมาเกาะ
ครับ
มาเคาะกระจก
แล้วก็มามาขึ้นตรงระเบียงผมอะฮะ
เออ ๆ
เพราะว่าผมสัมผัสจาก อ่าระเบียงมันสั่น
ใช่ อันนั้น
ซึ่งไอ้ระเบียงเนี่ยมันไม่ได้ต่อกันกับห้องแกงครับมันเป็นคนละหลัง
ครับ อืม อันนั้นไม่เท่าไรครับ อันนั้นไม่เท่าไร อันนั้นอาจจะเป็นเรื่องเขาอาจจะ อะ ผมอาจจะเดาว่า เขาอาจจะเมาหรือเปล่านะ ขึ้นมาอยากจะหาทัวร์เล่น
อ่าครับ
อาจจะมาหยอกเราหรือเปล่า อันนั้นไม่สำคัญ แต่มันสำคัญตรงนี้
ฮะ ครับ
ตรงเนี้ยครับ คือมันมีเสียงทะเลาะกัน
ฮะ
เราก็เฮ้ย
ครับ
อาจจะเกิดเรื่องหรือเปล่า โทรไปหา
ใช่กลัวว่าจะฆ่ากันประมาณนี้
หาน้องเขา เออจากที่เบอร์โทรที่เราโทร โทรติดต่อกันมาตั้งแต่ตอนแรก น้องเขา
ครับ
โทรกลับมา คุยกลับมาว่า
ครับ
ไอ้คำเนี้ย ไอ้ประโยคเนี้ยที่มันน่ากลัวคือว่า "พี่ใจเย็น ๆ นะ ท
อ่า
ผมอยู่ข้างนอก พี่อยู่คนเดียวใน
อ่า
รีสอร์ท
ใช่ครับ
" โอ้โฮ ไอ้คำเนี้ยสิ
ครับ
เราอยู่คนเดียว
ก็บอกผมถึงบอกไงครับว่าเคยมีอาการแบบดาวแบบมันฮวบลงมาเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นเนี่ยตรงคำที่มันบอกผมเนี่ยเราพี่อยู่คนเดียว
โอ้โฮ โอ้ ไอ้คำเนี้ย
แล้วแล้วทุกอย่างเนี่ยมันรอบตัวผมที่มันมีเสียงทะเลาะกันมันเงียบทันทีเลย
มันเหมือนหูเราดับอะ ความกลัวอะ
หูดับครับหูดับเลยฮะ
อื ม โอ้โฮ ตอนนั้นนะ คือมัน
ครับ
มันเฟ้งฟ้างมากอะ ไม่รู้จะหันทา หันหน้าไปทางไหน คือ เฮ้ย
ครับ
ยังไงดีวะ จะไปยังไงอะ
จนผมหลุดมึงกูกับไอ้น้องคนนั้นนะครับว่า
โอ้เข้าใจ
ไอ้เหี้ย
<chuckles>
มาเลยมาเลยตอนนี้เลยกูไปแล้ว
เออ เออเข้าใจเลย
อย่างเงี้ยฮะ
เข้าใจนะครับ แล้วก็
ครับ
กลายเป็นเหมือนกับว่า นั่งคุยกันยันเช้าเลย
ครับ
ต่างคนต่างกลัว
ครับ
ไอ้น้องคงก็ไอ้น้องก็คงกลัวแหละครับ
ต่างคนต่างกลัว ครับ มันก็กลัวเหมือนกันครับแล้วก็คราวนี้เนี่ยผมก็บอกว่าถ้าสมมติว่าไม่เล่าอะไรให้พี่ฟังเลยนะพี่แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วนะ
โอ้โฮ
ผมบอกพี่พี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันไม่มีเหตุการณ์อะไรพี่
เออ เขากลัวไง
พี่อยู่คนเดียวทั้งรีสอร์ทผมก็บอกผมกลัวจริงๆผมก็ได้ยินเสียงคนที่มันทะเลาะกันจริงๆ
โอ้โฮ มันชัดมากไง
ผมก็บอกมันอย่างเงี้ยฮะ
อืม มันชัดทุกอย่างไง
ชัดครับ ครับ
เออ นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ห้องข้าง ๆ เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับไม่รู้จนตอนนี้ก็ยังไม่รู้
ก็ดีเหมือนกันนะ ก็ดีเหมือนกันนะ ผมจะใช้คำว่า ไอ้เรื่องบางเรื่องนะ
ครับ
ไอ้เรื่องบางเรื่องปล่อยให้มันเป็น อ่า เขาเรียกว่า ความลับ
ครับ
ให้มันหายไป บางทีเราไปรู้ทีหลังอะ อา สมมุติว่า ถ้าเรารู้ทีหลังว่า ไอ้ห้องข้าง ๆ เกิดมีการฆ่ากันตาย และ และไอ้ผู้ชายคนนั้นโอ้
มันจะไปกันใหญ่นะฮะ
<chuckles> ใช่
มันมันจะไปกันใหญ่แล้วมันจะนั่งไม่ได้กันทั้งสองคนนะผมว่า
ใช่ เออ นะครับ แล้วก็อยากจะถามเหมือนกันว่า resort อะไรอะ มันทำไมมีเราแค่อยู่คนเดียวอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่เป็นรีสอร์ทที่เขาเอาไว้ตกปลาฮะ
อ๋อ คล้าย ๆเหมือนกับ
คือมันมีบ่อปลามันมีบ่อปลาคืออารมณ์เหมือนแบบ บ่อปลาครับธรรมชาติครับเป็นบ่อดิน
ธรรมชาติเลย เออ
แล้วก็ทุกบ้านที่เป็นน็อกดาวน์เนี่ยจะหันระเบียงด้านหลังด้านหลังเนี่ยเขาหาบ่อตกปลา
เฮ้ย
ก็คือจะดื่มจะกินอะไรกันอย่างเงี้ยแต่ห้องดีนะห้องสวย
คุณอ้น
ครับ
ผม ผมคิดไปไกลอีกอย่างหนึ่ง ถ้ามันพีกไปกว่านั้นนะ
อ่า
ถ้า resort ที่เราอยู่ตอนเช้ามาปุ๊บ ออกมาปุ๊บ มันกลายเป็น resort ร้างอะ และไอ้น้องคนที่เราคุยอะ
โอ้โหอันนั้น ไม่มีด้วยเนี่ยผมน่าจะไม่ได้มานั่งเล่าผมตายแล้ว <laughs> ผมน่าจะช็อกอะฮะ
โอ้ อันนั้นพีกมากนะ ถ้าเป็นอย่างงั้นนะ
โอ้อันนั้นผมนี่คงจะน้ำเดินหมดแล้วฮะ
<chuckles> โอเค ได้ครับคุณอ้นนะครับ คุณอ้นก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เล่าเรื่องได้
ครับผม
เดินเรื่องได้สนุกตื่นเต้น ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะครับ
ครับครับเดี๋ยวจะมีครั้งหน้าถ้าถ้าผมมีเวลาผมจะมาเล่าเรื่องของโดนของ
แล้วก็ อา
ครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยผมเคยโดนของ
เฮ้ย
นะครับมีคนทำของใส่ผม
คุณอ้นยังไม่เคยเล่าเรื่องเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำให้พวกเราฟังเลย
นะฮะ ใช่ใช่ครับผมเคยโดนของครั้งหนึ่งจากเพื่อนร่วมงาน
เออ ๆ คนใกล้ตัว
นะฮะ แต่ว่าพอดีว่าผมผมเป็นคนที่จะคล้องพระเครื่องอยู่ตลอดเวลา
อืม ก็มีของดีอยู่
นะครับแล้วก็พระเครื่ององค์เนี่ยนะครับช่วยผมมาตลอดเลย
ครับ
นะครับจากหนักเป็นเบาจะไม่ค่อยได้รับอะไรแรงจากจากของที่เขาปล่อย
อืม ครับ
แต่เราก็มีอาการเหมือนกันนะครับแต่ว่าน้อย
อืม
น้อยมากๆพระเครื่ององค์นี้ที่ผมใส่คือพระเครื่องนางพญาจังหวัดพิษณุโลก
อ้อ อ๋อ ครับ
เป็นพระเครื่องที่พระอาจารย์ถนอมถ้าใครเล่นพระเครื่องสายสายสายพิษณุโลกเนี่ยจะรู้จักพระเครื่องพระอาจารย์ถนอมปีสองสี่เก้าหก
อืม ครับ
เนี่ยผมผมไม่ได้ผมไม่ได้มีพระเครื่องของนางพญาที่เป็นองค์แท้ๆสมัยสมัยนั้นนะครับแต่เป็นพระเครื่องที่เป็นพระนางพญาแตกๆห่างๆที่พระอาจารย์ถนอมเนี่ยเจ้าอาวาสวัดนางพญาเนี่ยนะครับเขาเอามาเสกทำใหม่เป็นรุ่นสอง
อา ครับ อืม ครับ
นะครับปีสองสี่เก้าหกรุ่นนั้นรู้สึกว่าจะเป็นพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันเป็นคนมาปลุกเสก
ครับ
นะครับผมคล้องอยู่ตลอดเวลานะฮะ
เออ ๆ
ก็ทำให้จากจากผมโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ประมาณสักหกสิบหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ แปลว่าไม่ธรรมดา น่าจะของหนักด้วย
ฮะเรื่องเรื่องนี้
ได้ๆ
ครับแต่ถ้าสมมติว่าผมผมมีเวลาผมจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
ๆ ได้ครับ ก็เดี๋ยวพร้อมเมื่อไรทักมานะคุณอ้นนะ
ได้ฮะได้ฮะ
เอาที่สะดวกนะครับ นะโอเค
ครับผม
ขอบคุณมากคุณอ้น ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ได้ครับขอบคุณครับพี่เป้ครับ
โอ้ครับ สวัสดีครับ
ครับ